สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอัปเดตนะครับผม รุ่นนี้จะเป็นรุ่นนะครับผม M8540 นะครับ M8540 คันนี้นะครับขายในราคานะครับ 890,000 บาทนะครับ คันนี้ขายราคา 890,000 บาทนะครับ คันนี้ รับประกันการตัดท่อนนะครับ คันนี้ไม่มีการตัดท่อนนะครับ รถยังเดิมๆนะครับผม เบาะสวยๆแต่เบาะขาดนิดหน่อยนะครับ เบาะเดิมๆนะครับ ผมของตั้งแต่คูโบต้าเลยนะครับ รถคันนี้ใช้งาน 3,400 กว่าชั่วโมงนะครับ ลูกค้าครับคันนี้ 3,400 กว่าชั่วโมงนะครับ สวยๆนะครับผมไม่มีการตัดท่อนนะครับ ไฟหน้าก็สวยๆนะครับผม M8540 นะครับ M8540 นะครับ รถอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ สันติแทรกเตอร์ฟาร์มนะครับ 0628622175 นะครับ 0942640798 นะครับ 0942640798 นะครับ ครับผม สวยๆนะครับ ครับผมเดิมๆนะครับ ไม่มีการตัดท่อนนะครับ เดิมๆนะครับ ให้ดูชัดนะครับ เดิมๆนะครับ M85 นะครับ ข้างล่างยังสวยๆแห้งๆนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ ข้างล่างยังไม่มีการนะครับ ผมเจียน็อตน็อตยังอยู่เดิมๆนะครับ ข้างล่างนี้นะครับ ผม ถือว่ารถใช้งานไม่เยอะนะครับรถคันนี้รถปี 61 นะครับ คันนี้รถปี 61 ย่างปี 62 ครับ M85 890,000 บาทนะครับ ปี 61 ก็ปี 62 ครับคันนี้นะครับ สนใจดูรถได้ที่นะครับผม จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ สันติแทรกเตอร์ฟาร์มนะครับ โทรสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร 0628622175 เป็นของสันติแทรกเตอร์ฟาร์มเองนะครับ ถ้าเป็นเบอร์อื่นโทรไปบอกแอบอ้างเป็นสันติแทรกเตอร์ฟาร์มไม่ใช่นะครับ เบอร์ผมโดยตรงเลยก็คือ 0628622175 นะครับ สนใจมาดูรถได้ที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองขอนแก่นครับ ขอบคุณครับ